โอ้โหพี่น้องของจริงเขาเข้ามาใกล้มากเลยนะเนี่ยได้แล้วอะเฮ้ยเนี่ยคว้างมาเมื่อกี้ได้แล้วอะ นู่นโอ้โหนู่นไงพี่คนนั้นเราขึ้นแล้ว ใหญ่อะน่าจะเป็นเกือบ10อะดูแล้วอะคันนั้นก็เอาขึ้นครับสวัสดีครับ โอ้โหวันนี้ทีเด็ดเลยนอกเรื่องหน่อยพามารับชมนี่ เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทครับโน่น ส่องป้ายดิ เอ๊ ด้านล่างสิงห์บุรีอ่างทองเตรียมรอรับน้ำได้เลยครับแต่ทีเด็ดคือผมจะพามาดูอะไร ผมจะพามาดูอีกหนึ่งอาชีพครับนี่ วิถีหาปลาเพื่อนๆดูเรือนี่แม่งเต็มอ่ะ มีลำมาดูเขาตกปลาแล้วนี่ลำนี้ได้ปลาตัวนี้ เห็นปะ มีลำสีเขียวกำลังได้ปลาแล้วไอ้เสื้อสีเขียวแล้วนี่ดูเห็นปะ โอ้นี่ดูดิ จริงดู นี่ครับเพื่อนๆ เรือประมาณผมกี่ลำนะนี่ลำนี้มาครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โห10
เหมือน
กว่าลำนู่นอีกนะ เยอะมากแล้วเพื่อนๆดูน้ำนี่นะ
นู่น
โอ้โหของจริงว่ะ นี่ดูมวลน้ำที่กำลังจะไหล
นู่นนู่นทำไมเต็มเลย
ไปนะครับ เนี่ยจะมีปลาผุดขึ้นมาตามนี้นะครับเหมือนปลามันสวนน้ำนะครับ เฮ้ยตัวใหญ่เลยตัวนั้นอะ
ตัวใหญ่มาก
นี่นะครับแล้วเขาก็พี่ๆก็จะ กระตุกเบ็ดนะครับคว้างเบ็ดมา ก็เป็นอีกหนึ่ง เขาเรียกอะไรนะอีกหนึ่งอาชีพใช่ไหมเนาะอาชีพของ พี่น้องชาวริมฝั่งเจ้าพระยานะครับนู่นครับ พาไปดูกันดีกว่าผมก็กลัวนะผมเดินทางห่างผมไม่กล้าเข้าไปใกล้มาก แต่ประเด็นเลยคือเขาไม่กลัวเรือล่มกันเลยเหรอ ชูชีพอะไรเงี้ยไม่มีเลยถ้ามันพลาดขึ้นมาเนี่ยน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ แต่เขาคงแบบชำนาญแล้วอะ นี่ครับเขาคว้างมาแล้วเดี๋ยวเขาจะกระตุกนะครับเนี่ยเขาจะโยก ไปบัมบัม อ๋อนี่ครับมวลน้ำก็แต่น้ำก็ถือว่ายังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับอยู่ในระดับ โอ้เขาเข้ามาใกล้มากเลยนะเนี่ย เฮ้ยได้แล้วอะ เฮ้ยเนี่ยคว้างมาเมื่อกี้ได้แล้วอะ ใช่ปะ เนี่ยลำที่เขียวอะ เรือติดอะไร อ๋อหลุดเฮ้ย น่าจะเป็นปลาใหญ่ว่ะ ใช่ปะ เนี่ยมาลุ้นพี่คนนี้นะ ลำริมเนี่ยเหมือนคว้างมาเมื่อกี้แล้วติดเลยอะ นี่ดูดิ เนี่ยเหมือนแกคว้างมาเมื่อกี้เนี่ยแล้วแกแบบ แล้วแกโดนเลยอะ แล้วน่าจะตัวใหญ่ด้วยดูเบ็ดดิ
ก็คือตรงเนี้ยก็รู้ว่าตัวใหญ่
ไม่ใช่แกคว้างมาปุ๊บแกโดนเลยนะดูแกต้องถอยเรือไปอะ
นู่น นู่นน่ะไม่เต็มเลย
หนา
นั่นมันขึ้นน่ะ
เอ้ยมันลอยหัวเต็มเลยว่ะไม่เคยเห็น
นู่นนู่นนู่น
เดี๋ยวขยับกล้องก่อน นี่นะครับเพื่อนๆดู ดูเรือดิโคตรเยอะ
นู่นน่ะปลาเต็มเลยอะ
แต่นี่ว่ายังน้อยนะความจริงมันต้องเยอะกว่านี้ นู่นโอ้โหนู่นไงพี่คนนั้นเราขึ้นแล้ว นู่นดู เรื่องใหญ่อะแกคว้างปุ๊บแกโดนเลยอะน่ะใหญ่ปะ
อืม
ใหญ่อะน่าจะเป็นเกือบ10อะดูแล้วอะ6-7 โลต้องมีอะ น่ะขอสับเห็นไหม เออ ของจริงว่ะ นี่ครับนี่ก็ได้อีกแล้วครับ
นั่น
เฮ้ยเขาได้กันง่ายมากเลยเนี่ยก็ได้อีกแล้วเนี่ย ฝีมือว่ะแต่ลำนั้นยังเอาไม่ขึ้นเลยน่าจะตัวใหญ่อะน่าจะปวดแขนนะลำเนี้ย เห็นว่าเขาตื้อไว้อะ เราก็ตื่นเต้นไปอีก เนี่ยลำเนี้ยตื้อไว้พักแล้วเนี่ยนี่ลำนี้ขึ้นมาแล้วครับ ลำพี่คนที่ได้เมื่อกี้นะพอปลาขึ้นปุ๊บขับขึ้นมาแล้ว เหมือนแกเข้ามาตีตรงมุมมาเหมือนแกรู้อ่ะแกน่าจะรู้อ่ะ เนี่ยมาแล้วโน่นคันนั้นก็เอาขึ้นครับโน่น
อ๋อเขาก็ไม่เข้ามาใกล้เลยเนาะ
โน่นโน่นดูลำเอาขึ้นทุกลำอ่ะบอกเลยว่าได้ทุกลำมาผมว่านะ
แล้วเขายืนไม่กลัว
เนี่ยดูเขายืนแบบชิลมากเลยดูดิ โอ้ของจริงว่ะพี่คนเนี้ยเมื่อกี้แกคว้างมาแล้วแกโดนเลยอ่ะเนี่ยแกคว้างยัดมาตรงมุมเนี่ยเหมือนแกรู้ที่เลยอะ ฝีมือว่ะ ก็ผมขออนุญาตพวกพี่ๆเรือนะครับเฮ้ยเอาเยอะ เฮ้ยโดนอีกแล้วนะ อันนะ โดนอีกแล้ว อ๋อหลุดวะไม่โดนวะ หลุดเหมือนคว้างมายังไม่ได้นี้เลยอะโดนเลยอะน่ะโดนแล้วยะเห็นปะเนี่ยเขาคว้างไม้เดียวโดนเลยพี่คนนี้หมานมากเลย
แต่ปลามันเยอะนะ เออ
ใช่ปะน่ะดูแล้วดูดิยังตึงอะ เขาคว้างมาแบบไม้เดียวโดนไม้เดียวโดนตลอดเลยพี่คนนี้
เหลือไอ้นี่เหลือเจ้า
ของจริงมาดูดิไปกันอะ โอ้โหของจริงว่ะพี่คนนี้
ไม่ดูเรียกเลย
อันนี้เด็กมีเด็กด้วยนะครับ
นี่
นี่กระตุกกระตุกมา นู่นน่ะเอาขึ้นอีกแล้วนู่นเห็นไหม
เออ
โอ้โหแล้วตัวยังใหญ่อะพี่คนนี้ หมานแน่วะยอมนี่ครับก็ประมาณนี้ครับวิถี พื้นบ้าน ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก็สิงห์บุรีอ่างทองเตรียมรับน้ำได้เลยครับ